ครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มา ว่ากันด้วยเรื่องลอเลอร์ครับ ลอเลอร์ ลอเลอร์ เนี่ย ตัวบนนี่ผมถอดอัดน้ำมันครับ เห็นบ่ครับ ฝั่งพุ้นถอดแล้วครับ นี่ ตอนนี้อัดเรียบร้อยแล้วครับ ลูกเก่าครับ ลูกนี้ใช้ 4 ปีแล้วครับ เนี่ย บ่แม่นลูกนี่ หมายถึงว่าชุดบนนี่ใช้ 4 ปีแล้วครับ เพราะว่าอิหยังครับ เพราะว่ามันถอดง่าย อัดดูแลน่ะ ผมอัดน้ำมันดูแลน้ำมันมันดีครับ มันก็เลยใช้ได้โดน นี่ครับ เฮ็ดสีแล้วเฮ็ดสีอีกครับ จังซี่แหละครับ เบิ่งครับ หลังมันก็สึกแน่เลยครับนะ แต่ยังใช้ได้โดนครับ รับภาระบ่หลายก็จริง แต่คันเฮาดูแลน้ำมันมันดี มันก็อยู่ได้โดนครับ มา เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งวิธีการอัดน้ำมันครับ วิธีแบบบ้านๆ เลยครับ ผมเห็นไอ้ตัวอัดน้ำมันครับ ตัวอัดน้ำมันที่เขาขายกันทั่วไปครับ ก็อัดในรถได้เลยครับ สอดเหล็กเข้าไปแล้วก็อัดในรถได้เลย มา ผมสิพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดไอ้ตัวอัดน้ำมันแบบบ้านๆ ครับ เฮ็ดเอง งานแฮนด์เมดครับ มาเบิ่งกันครับ มา เนี่ย ลูกนี้อัดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เยิ้มๆ น้ำมันเยิ้มๆ เลย อัดแล้ว มาเบิ่งลูกนี้ครับ เดี๋ยวสิอัดให้เบิ่งครับ แข็งๆ เลยครับ เบิ่ง ผมสิกลิ้งให้เบิ่งครับ มันบ่กลิ้งเลย เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง อะไรเสือ เยี่ยมบ่ มาเยี่ยม เบิ่ง ผมสิกลิ้งลูกนี้ให้เบิ่งครับ มันบ่กลิ้งเลย ครับ แข็งโป๊กเลย มาเบิ่งลูกนี้ก่อนครับ ที่อัดแล้วครับ ครับ ความแตกต่างกันครับ นี่ครับ เห็นปะ ที่ย้อยๆ ออกมานี่น้ำมันที่ผมดันออกมาครับ มันก็เลยไหลออกมานี่ครับ คราบน้ำมันเก่าครับ เห็นปะ คราบขี้เหล็ก แต่ว่านี่บ่หมุนเลยครับ <coughs> ให้ตายก็บ่หมุนครับ <laughs> มา ผมจะพามาอัดน้ำมันครับ แล้วก็บอกวิธีเฮ็ดเครื่อง เฮ็ดอันนี้ แนวอัดน้ำมันแบบบ้านๆ โอเคบ่ เอาจัดไป ไอ้เสือร้าย เสือร้าย เสือร้าย เดี๋ยวลุงอัดน้ำมัน จะจัดเลย โอเคบ่ เห็นปอนๆ บ่นะ เห็นบ่ เห็นบ่
เห็น
เห็นอยู่บ่ เห็นบ่ จุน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  เอา มาครับผม เบิ่งวิธีการอัดกันครับ อันนี้แบตก็สิเบิดแล้วครับ เดี๋ยวฟังคลิปครับ นี่ครับ บ่หมุนได้นี่ครับ นี่ มา เฮ็ดกันเลย นี่ครับ แนวอัดครับ สายยาวนี่คือสายที่มันลงไปในขวดนี่ครับ นี่น้ำมันไฮดรอลิกเก่า <coughs> เฮาเทออก เปลี่ยนออกจากไฮดรอลิก <coughs> นี่ครับ เรามาเฮ็ดเครื่องอัดครับ นี่ครับ สายยาว มีสองรู สายยาวลงไปในก้นขวด สายสั้น สายสั้นอยู่แค่นี้ครับ ให้เป็นตัวปิดอากาศครับ มา ขันออกเบิ่งครับ
หาหมอกับไปลงธนาคารกรุงไทยค่ะ อย่าที่แรกว่ายายว่าสิไปเอง เอาอัน
ครับ การอัด
โอ้ย
ครับ ไว้ครับ เวลาเฮาสิบีบขวด เฮาก็อุดรูนี่ไว้ครับ เนี่ย อุดรูนี่ไว้ เบิ่งครับ น้ำมันมันสิไหลออกไป เนี่ย เนี่ย อันดับแรกเฮาแหย่ไปเลิกๆก่อนครับ แหย่ไปเลิกๆ ให้พวกขี้เหล็กมันออกครับ โอ้ ลูกนี่คือเยือนแน่นอน เบิ่งครับ นี่ครับ ขี้เหล็ก ขี้เหล็กเต็มรูเลยครับ เฮาค่อยทางออกครับนี่ ค่อยอัดออกครับ โอ้ ขี้เหล็กหลายแฮง เย็นอยู่ครับลูกนี่ ผมเอียงให้เบิ่ง นี่ครับ ขี้มัน เบิ่ง เฮาก็บีบล้างออกจังซี่ครับ มันมีแต่ขี้เหล็ก ขี้ตม ไปว่าครับ ขี้เหล็กออกครับ ขี้โคลนเบิ่งครับ ลูกนี่เย็นแฮง เบิ่งครับ โคนน่าสิเข้าครับมัน ก็ได้อยู่ครับ ฤดูกาลนี่ ลูกหมายถึงลูกนี่นะครับ ฮูมันสิลึกประมาณนี้ครับ แกนกลางถึงแกนกลาง เราก็จะปล่อยน้ำมันไปเลี้ยงรอบนอกครับ นะครับ อัดไปไหมครับ พอสามแยงไปได้เลิกแล้วก็นะครับ ทางขึ้นครับ ไล่ขี้มันขึ้นครับ คันว่ามันมีน้ำมันไปเลี้ยงก็สิได้อยู่ได้อีกครับ พอเราเติมก็สิแล้วครับ เนี่ย เพราะว่ามันเต็มฮูมาแล้วครับ เฮาฮู้ในว่ามันเต็มบ่เต็มครับ เฮาก็เอามือกดเบิ่งครับ เอามือกดครับ จนมันกดบ่ได้ กดไล่กันครับ กดไล่อากาศ น้ำมันอยู่ในนี่มันก็สิยุบลงไปครับ เฮาก็เติมใหม่ มันยุบลงไป เฮาก็เติมใหม่ครับ จนกว่ามันสิเต็มครับ แต่ที่มันบ่ค่อยยุบครับ มัน พวกซีลกรุ๊ปมันน่าสิบ่ค่อยดีนะครับ เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เบิ่งครับ อัดเข้าไปอีกครับ ทั้งขี้เก่าทั้งอันนี้มันออกได้หลายที่สุดครับ เศษเก่าๆมันนะครับ เศษเหล็ก เศษต่างๆ พวกเศษเหล็ก พวกเศษขี้โคลน ไล่มันออกครับ นะ จนกว่าน้ำมันเฮาสิเป็นคล้ายๆสีเหลืองนี่ครับ ที่มันอยู่ในขวดนี่ จากสีดำๆเป็นเศษเหล็กนะครับ เป็นสีเศษเหล็กอะ บอกง่ายๆ ก็เติมมันเต็มครับ ขวดมันอยากรั่วนะครับ มันก็เลยบีบน้ำมันเป็นอากาศครับ เฮ็ดดีๆครับ นี่ครับ เอาไปดัดแปลงได้ครับ ลองไปซื้อหลอดอัดน้ำมันลอเลอร์ 4-500 ครับ ตัวนี้อัดได้คือกัน มาปิดอันนี้เลยครับ ปิดฝาเลย นี่มาเบิ่งครับ เห็นปะ เนี่ย เห็นบ่ น้ำเศษเหล็ก ดำๆ จั่งซี้เลยครับ ไหลออก นี่ ต่อไปก็สิเป็นน้ำมันในลอเลอร์ น้ำมันใสๆ เฮา เดี๋ยวเติมใหม่ เติมใหม่ก็ได้ครับ น้ำมันไฮดรอลิกเขาเปลี่ยนออกมันหลายครับ เอามาไว้ไล่แบบนี้แหละครับ เอาไว้ไล่น้ำมัน เติมมันเต็มครับ แล้วก็อัดน็อตเข้าครับ เต็มปุ๊บ อัดน็อตเข้าเลย ทำความสะอาดหน่อยหนึ่งครับ เนี่ย อัดน็อตเข้าไปเลย ถามว่าหมุนกันนะครับ มันสิหมุนได้บ่ นั่น ติ้งแล้วครับ นี่ครับ เห็นบ่ มันอยากรุ่นแน่แล้วครับ เนี่ย ติ้งอ่ะ เห็นไหมครับ สิรุ่นแน่ครับ ก็แปลว่าอิหยังครับ ก็แปลว่าแกนมันสึกครับ คันบ่แกนก็บูดครับ มันสึก แต่ถามว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่ครับ มันก็ยังพอได้ มันยังพอได้กินข้างใดข้างหนึ่งนะครับ นะ มันก็ยังได้อยู่ ดิ้นอยู่ครับ เห็นบ่ มอนเลยครับ หมุนมอนเลย เนี่ย เห็นบ่ พอเจอน้ำมันเข้าไป คันเฮาหมุนหมุนแล้วมันมอนจังซี่ปุ๊บ เฮาอัดน้ำมันใหม่ก็ได้ครับ มันเหมือนเป็นการควานครับ ล้างข้างในมัน ให้ขี้ตมขี้โคลนที่มันเคยเข้าออกอีกครับ เดี๋ยวเฮาหมุนหมุนแล้ว เดี๋ยวผมลองอัดใหม่เบิ่งครับ มันจะเป็นจั่งใด ครับ คันไผมักคลิปนี้จั่งใดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของผม มีสาระในบ่มีแน่อย่าว่ากันครับ นี่ครับ ชุดเติม นี่ครับ นี่ง่ายๆ จังซี่แหละครับ ก็ใส่ได้คือกัน เรียบร้อยครับ เดี๋ยวยกไปใส่รถกันครับ เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ